สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง สามีรีแอคนะครับทุกคน วันนี้จะมา Reaction เป็น Multiverse อี พี สาม นะครับ ของ LYKN นะครับทุกคนไม่รู้ว่ามีกี่เพลงเหมือนกันเนาะ แต่ว่า อยากฟังมาก ร้องสดๆเลย นะครับทุกคน ไปไปดูกันเลย LYKN Multiverse อี พี สาม นะครับทุกคนไป โหแต่ละคน ชอบทรงผมตุยมาก ดูเลโก้ดูเลโก้ นี่ นัดอย่างเท่ วิลเลียมก็เล่นหน้าเล่นตาสุดๆทรงผมตุยดีมาก โหดูสายตาเลโก้
ก็แค่แอบรักไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
โห
เพราะฉันเองก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมากแค่ไหนเก็บเอาไว้เธอไม่เคยรู้ก็แค่แอบรั
เสียงประสานกันดีมาก โห
กอย่างน้อยเธอจะยังได้อยู่
โดยเฉพาะวิลเลียม
ข้างๆคอยดูแลเขาฉันผ่านมาแล้วเชื่อเธอฉันรู้แอบรักไม่ทำให้ใคร
เสียงวิลเลียมเป็นเสียงที่สื่อสารอารมณ์ดีมาก
ต้องตายอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งเธอบอกเขาไป แล้วสุดท้ายเขาไม่มีใจเธอต้องเสียเขาไป ตลอดกาล
โอ้โห
แค่รักฉันคงไม่ตายแต่จะไม่มีเธอคงอยู่ไม่ไหวไม่พร้อมจะแลกอะไรกับการไม่มีเธอ
โอ้โหเสียงทรงพลังดีมาก
ก็แค่อารักไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
โอ้โหตุ้ย
เพราะฉันเองก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมาก
เสียงตุ้ยมีความ อาร์ เอ็น อาร์ แอนด์ บี ชัดมาก
ไม่เคยรู้
ร้อง smooth มากแต่ละคน
เธอที่ยังได้อยู่ ข้างๆคอยดูแล
นี่
ผ่านมาแล้ว
เสียงสูงก็ดีนะตุ้ย
อาจรักไม่ทำให้ใครต้องตายอยู่แล้ว อาจรักไม่ทำให้ใครตายแต่อาจรักอาจทำให้เสียใจแต่อาจรักไม่ทำให้ใคร ต้องตาย
โอ้โห นี่ชอบ เพลงนี้
เธอรักใคร ผิดคนไม่ก็แค่นั้นยังเธอนะหาใคร
เลโก้กับฮงซุบซิบอะไรกัน
ที่ดีได้มากกว่านั้น เก็บน้ำตาเธอไว้เลยเก็บเอาไว้เอาไปใช้รดน้ำต้นไม้
นี่ชอบรอยยิ้มของตุยมาก
เล่นกับเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาป่ะ
โหนัด
เอาป่ะ
นี
ก็ฉันต้องสาวด้วยคนเดียวฉันก็เช็คเหงาขึ้นมาพอดี
่
นะขอเหงาเป็นเพื่อนกับเธอ
นี่ เลโก้
ให้ป่ะเธอจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อที่เหลือแล้วฉันดูแลเธอก็ได้
ไม่รู้เต้นถูกหรือเปล่า
เธอตอบมาแค่อืมอืม่
นี อยากฟังฮงบ้างอ่ะ
เธอตอบมาแค่อืมอืม ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please เงินนี่ก็ไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก
เป็นอะไรก็ไม่บอก
Oh no
นี่
เธอมีคำตอบหรือว่าฉันต้องพอได้แค่ถามไปเธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อืมครึมแบบนี้ไม่ค่อยด
ถามว่าเป็นอะไรก็บอีกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่ถูกหรือไงแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงเราต้องสวยใครก็ได้ช่วยด้วย
เธอตอบมา
Help me please
รอฮงอยู่นะรอฮงอยู่นะ น็อกน็อก
มีคำถามที่ฉันเก็บไว้ด้วยสายตาเธอจะไม่รู้บอกให้เธอรู้เลยดีกว่า
นี่
เธอมีใครในใจบ้างไหมเธอเล่ามาบอกให้ฉันรู้ถ้าฉันไม่รู้มันก็ยังคา
รอฮงอยู่นะรอฮงอยู่นะ
ฉันรู้ว่าเธอก็คงไม่ค่อยจะแน่ใจ
เลโก้นี่เป็นคนที่ทำสีผมบ่อยมากเนาะ
แบบว่าฉันจะมีใครแล้วเปล่าเล่นทายใจอยากให้เธอพิสูจน์ ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันให้ฉันเข้าไปดูฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม
ถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรดีก็แค่มองตา
ฮงเต้นรอแล้วนะ ฮงเต้นรอแล้วนะ
ให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่
ชิลมากอะ
Knock knock who is there
นี่ ฮง ฮงเถอะฮงเถอะ
เพื่อนสนิทเธอห่างกันแค่เพียงเอื้อมมือแล้วบางทีฉันก็อยากรู้แต่ไม่อยากถาม
นี
ต้องโทษดาวและต้องโทษสายลมที่ทำให้ฉันต้องบอกรั
่
เธอ Love, love, I need somebody to love ใครคนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกันรักแล้วไม่มีวันจะกอด and do มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ตกเป็นจำเลยรักคุณก็แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา
รู้สึกว่าฮงผิวขาวดีมากเลยเนาะ
ใจมันลาละลอยอยากจะกลายที่พักพิง
โหประสานกันดีมาก
จะให้ฉัน move ไปไหนไปหาเธอ แล้วเธอจะรักฉันได้หรือเปล่า
โอ้ รักแรกมาแล้วรักแรกมาแล้ว ดูเลโก้ เตรียมละ
รู้บ้างไหมว่าฉันคิดอยู่เสมอ ถ้ามีโอกาสได้รักเธอใหม่จะกอดเธอไว้ไม่ปล่อยเธอให้หายไปอีกเลย
โห
ภาพของเรายังชัดเจนยังเล่นอยู่ในใจฉัน
ชอบท่อนนี้ของฮงมาก
เหมือนกับภาพยนตร์ฉายมันวนอยู่ซ้ำๆไม่เคยจะเปลี่ยนแม้เธอไม่อยู่ฉันยังวนเวียนถึงแม้จะรู้ว่าไม่มีทางย้อนไป
เท่มาก
รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร
โอ้โห
ไม่มีวันที่เธอจางหายเธอส่บายดีไหม
นี
เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน
เสียงวิลเลียมพุ่งมากโอ้โห
ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน ในวันที่ไม่มีเรายังมีทุกความทรงจำแค่เพียงได้คิดถึง
โอ้โห
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น
โอ้โห อารมณ์เพลงดีมากเสียงวิลเลียมอะ
ที่ไม่มีฉั น ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
โอ้โห เสียงแข็งแรงดีมาก ขั้นกู
อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญ
นี่
ที่ฉัน
มีการ
ไม่เข้าใจ
เล่นคงเล่นคิ้วนะ
สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
เลโก้แต่งหน้าดีมากอะ
จะเป็นโชคชะตาด้วยความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันเธอไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกัน
ฟังเพลินมาก เพลินทุกเพลงเลย
ได้หรือเปล่า
เพราะทุกเพลงจริงๆ
ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
อยู่เฉยๆก็น่ารักมาแล้ว โอ้โห
ลาวานยังเคยเตือนเธอและยังมีคลื่นส่วนผมก็มีแค่คุณได้ปะ
เออ
ช่วยบ้างให้เธอแล้วอีกนิดคงตุยแล้วทำไมถึงน่ารักจัง
เห็นทีไรอยากจิ้ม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 ก็เธอมันดูนุ่มนิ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 ่มไม่อยากจะแค่มองไม่อยากจะขอจองต้องรับบัตรคิวที่ไหนก่อน
นี่ จับเลยจับเลย
พยายามจะไม่คิดไปไกลแต่ก็ห้ามไม่ได้สักที ยิ่งดียิ่งคิดถึงเธอมาทุกที อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไง
นี
นะยิ้มเบาๆก็อยากรู้จักอยากรู้จักแต่ฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว
่
Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้หรือเปล่า Please status รอเธอไม่แล้วเลย
เลโก้อยากเต้นรู้เลย แล้วเอาสามคนนี้ไปอยู่ด้วยกันด้วยนะ
แค่อยู่เฉยๆทำไมน่ารักจัง
เธอมีโลกของเธอ ฉันมีโลกของฉันคงจะไม่มีวันที่เราจะได้รักกันนิยายใครดีก็ต้องมีวายร้ายแต่ฉันก็รู้ด
โอ้โห เพลงนี้
ฉันมันแค่วาย
ี
นี
ร้ายเป็นได้แค่แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้ง
่ วายร้ายของจริง
ยอมเป็นวายร้ายแค่เพียงได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้องตายก็มันเป็นแค่นิยายจบแล้วสำหรับวายร้ายอย่างฉัน
อยากฟังฮงอยากฟังฮงด้วย เอา จบเร็วอยู่นะวายร้ายอ่ะ The Alpha
ในทุกลมหายใจที่ผ่านฉันก็ยังก้าวไปไม่ว่ายากเย็นแค่ไหนจะได้หรือว่าไหนไม่เคยที่หยุดทำตามเสียงหัวใจ
โอ้โห
และที่ที่ฉันยืนอยู่ตอนนี้ไม่ได้มาง่ายได้เจออะไรมาแค่ไหน
ถ้าแกคิดจะแย่งบอกเลยคงจะยากถ้าแกคิดว่าแน่บอกเลยตายไปข้างฉันจะอย่ามาบอกว่าอยู่ไม่ได้แค่เราสัญญาณแบน
We are getting wild.
นี
You know the alpha แล้วยังจะเอาป่ะฆ่าได้ก็ฆ่าพร้อมจะล่าไม่มีไว้นะ
่
You know the alpha แล้วยังจะเอาป่ะถ้าหากยังคิดว่าชีวิตก็คิดดีๆคิดดีๆถ้าเธอยังคิดจะหนี Alpha Follow my lead. Alpha Follow my lead. Alpha Follow my lead. Alpha Follow my
จบแล้วใช่ไหม ไม่อยากให้จบเลยทุกคน ดีมากนะครับดีมากดีทุกคนเลยทั้ง ชุดเครื่องแต่งกาย ทรงผม การแต่งหน้าแล้วก็เสียงร้องแต่ละคนนี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะ คุณภาพมากมีความสามารถกันอยู่แล้วเนาะโอ้โหชอบมาก เพลินมาก ตอนแรก ไม่คิดว่าจะสิบกว่านาทีนะครับ เหมือนฟังแบบว่าแค่แป๊บเดียวแต่ที่ไหนได้สิบกว่านาทีแล้วแต่ยังเพลินอยู่เลยแสดงว่า ดีมากดีจริงๆนะครับทุกคน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ บ๊ายบายนะครับ